บิ๊กพี่ คิดถึงจัดพี่ ไม่รู้อะไรก็อย่าพูดมั่วเหมือนเดิมดีกว่า แค่นั้นไม่อยากฝากเยอะดูคนนี่คนเขายังรักผมเหมือนเดิม
คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมกำลังจะปล่อยตั้งแต่เมื่อวาน แต่เวลาประมาณหนึ่งทุ่มกว่านะครับ ก็ได้มีการอัปเดตว่า โฟร์แบง กลับมาที่ประเทศไทยแล้วครับ ใน ไอ จี Story ของ วัน Mill ก็ต้องยินดีต้อนรับกับ โฟร์แบง ด้วยนะครับ แต่ในคลิปนี้ไหนๆมันก็ได้ทำไปแล้วครับ เอาเป็นว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นไทม์ไลน์ก่อนที่ โฟร์แบง จะกลับมาที่ประเทศไทย
Free Panakhon! Free 4bang! Free Panakhon! Free 4bang!
โฟร์แบงหายไปไหน เป็นเวลากว่าหนึ่งเดือนพอดีแล้วนะครับ ที่มีความเคลื่อนไหวของ โฟร์แบง ตั้งแต่ช่วงประมาณปลายเดือนเมษายน ซึ่งก็มีข่าวลือต่างๆนานามากมายในโลกโซเชียลมีเดีย ว่า โฟร์แบง มีปัญหาทางด้านกฎหมายที่ประเทศญี่ปุ่น หรือถ้าพูดภาษาบ้านๆให้เข้าใจง่ายๆก็คือ โฟร์แบง ถูกตำรวจจับที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ทำให้เขาไม่สามารถกลับมาที่ประเทศไทยได้ เพื่อนในวงการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันมิล ฟิก ต่างออกมาเรียกร้องให้ปล่อยตัว โฟร์แบง แต่มันก็ไม่ได้มีข่าวอะไรออกมาเลยครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คือในช่วงเวลานั้นถ้าเราย้อนไปดูโพสต์เก่าๆเนี่ยประมาณเดือนเมษายนจะเจอกับโพสต์ตารางทัวร์ของฟิก โดยจะมีการระบุเอาไว้นะครับว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด เมษายน เขาจะมีโชว์ที่โอซาก้าและโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น ศิลปินหลักๆในโชว์นะครับก็จะมีฟิก แล้วก็วันมิลในตารางงาน ซึ่งจะไม่มีชื่อของโฟร์แบง แต่ก็น่าจะเข้าใจได้ว่าอาจจะตามไปด้วยเพื่อร่วมขึ้นเวที ไปแจมกับฟิกและวันมิลภายหลัง มีการอัปเดตผ่าน เฟซบุ๊ก ของฟิกนะครับ ดูเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็ปกติไม่มีปัญหาอะไร แต่พอมันมาถึงวันที่ สามสิบ เมษายน หลังจากจบโชว์ที่โอซาก้าและโตเกียว เวลาประมาณบ่ายสี่โมงเย็น เก้านาที วันมิลก็ได้อัปโหลดรูปของตัวเองครับ ที่ประเทศญี่ปุ่น ถ้ามันเป็นการอัปโหลดรูปธรรมดา มันคงไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น แต่แคปชั่นของวันมิลนะครับกลับบอกว่า ฟรี โฟร์แบง คือบริบทคำว่าฟรีในที่นี้นะครับ มันไม่ได้แปลว่าฟรีแบบของฟรี แต่มันหมายถึงฟรีที่หมายถึงปล่อยตัวออกจากคุก อย่างเช่นเราจะเห็นในฮิปฮอปอเมริกา ที่เขาจะมา Free Young Thug Free Lil Durk คือแรปเปอร์พวกนี้นะครับ ถูกจับหรืออยู่ในคุก แฟนๆหรือเพื่อนๆในวงการเนี่ย ก็จะออกมาพูดว่าฟรีแล้วตามด้วยชื่อ เพื่อเป็นการให้กำลังใจและแสดงจุดยืนว่าเพื่อนเขาหรือศิลปินนั้นน่ะไม่สมควรติดคุกหรือให้ปล่อยตัวเขาออกมา พอวันมิวโพสต์แบบนี้นะครับ มันก็เป็นข่าวทันที มีเพจต่างๆเล่นข่าวนี้ เรื่องที่โฟร์แบงอาจจะมีปัญหาทางด้านกฎหมายที่ประเทศญี่ปุ่น คำถามเนี่ยมันก็เกิดขึ้นว่าโฟร์แบงโดนตำรวจควบคุมตัวด้วยเรื่องอะไร คือตอนนั้นนะครับมันไม่มีข่าวอะไรออกมาเลย มันไม่มีอะไรแน่ชัด ไม่มีการแถลงข่าวว่าเกิดอะไรขึ้น แฟนคลับคนภายนอกไม่รู้เลยว่าโฟร์แบงเจอกับอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวในตอนนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิก วันมิลก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไร แต่หลังจากที่วันมิลโพสต์ว่าฟรีโฟร์แบง ก็ทำให้คนใกล้ตัวหลายคนออกมาโพสต์เรียกร้องเหมือนกันนะครับ ให้ปล่อยตัว โฟร์แบง และด้วยความชอบเสือกของผมเองเนี่ย ก็เลยไปดูตาม ไอ จี Facebook ของคนใกล้ตัวที่ไปญี่ปุ่นในวันนั้น โดยได้ไปเจอ ไอ จี ของตากล้องนะครับ ที่ได้ไปประเทศญี่ปุ่นกับ โฟร์แบง ด้วย มีการอัพโหลดรูปต่างๆ แต่พอลองสังเกตดูเนี่ยจะเห็นได้ว่าแทบจะไม่มีรูปของ โฟร์แบง อยู่ในรูปด้วยเลย ยิ่งตอนที่ขึ้นโชว์นะครับ จะเห็นศิลปินคนอื่น อย่างฟิก วันมิล แต่ไม่มีรูปของ โฟร์แบง อยู่ จะมีรูปของ โฟร์แบง อยู่แค่สองรูปเท่านั้น คืออยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งก็น่าจะเป็นรูปก่อนขึ้นเครื่องไปที่ประเทศญี่ปุ่น เพราะอย่างนั้นถ้าให้ผมเดานะ ผมอาจจะเดาผิดก็ได้ โฟร์แบง เองอาจจะมีปัญหาตั้งแต่ลงเครื่องที่สนามบินประเทศญี่ปุ่น แต่อย่างที่บอกนะครับว่ามันคือการคาดเดาเท่านั้น เพราะเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะไม่มีใครออกมาพูดอะไรเลยครับ ไม่มีใครมาแถลงข่าว หรือไม่มีข่าวจากประเทศญี่ปุ่นด้วย แต่พอมันไม่มีใครรู้และไม่มีการชี้แจงออกมา คนนะครับก็เริ่มพูดกันว่าเฮ้ย หรือว่าโฟร์แบงโดนตำรวจรวบเพราะของผิดกฎหมาย ในโซเชียลมีเดียนะครับมีการเล่นข่าว คนเนี่ยก็เริ่มคาดเดาไปต่างๆนานา ถึงขนาดมีคลิปปลอมที่ปั่นข่าวขึ้นมาใน TikTok นะครับ ซึ่งคลิปเหล่านี้เนี่ยเป็นคลิปปลอมแล้วก็ช่องปลอมทั้งนั้น โดยเป็นการเอาภาพข่าวแล้วก็เสียงมาตัดใส่รวมกัน เพื่อทำให้คนเข้าใจผิด ซึ่งมันเองนะครับก็ไม่ยุติธรรมต่อตัวของโฟร์แบง และด้วยความที่ผมเนี่ยไม่หยุดเสือกง่ายๆ ก็เลยลองไปค้นหาดูใน TikTok ของพี่สาวโฟร์แบง เพื่อจะมีการอัปเดตหรือชี้แจงอะไรบ้าง ที่พอจะทำให้เราได้รับรู้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นครับ แต่พอเข้าไปดูแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้มีการชี้แจงหรือพูดถึงโฟร์แบงเลยครับ อาจจะมีแค่คอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่ถามถึงโฟร์แบงว่าจะกลับมาที่ประเทศไทยไหม ซึ่งพี่สาวโฟร์แบงก็ตอบนะครับว่าโฟร์แบงเนี่ยจะกลับมา อย่างน้อยมันก็ทำให้เรารู้ว่าตอนนี้โฟร์แบงอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ทางด้านพี่ใหญ่อย่างฟิกนะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์ว่าจะพาโฟร์แบงกลับบ้านในเร็วนี้ แต่พอผ่านไปนะครับเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือน มันก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไร ทั้งแฟนคลับและคนที่ไม่ใช่แฟนคลับ ก็ทำได้แค่เดาว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนมาถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา ไม่กี่วันนี้เอง ฟิกก็ได้ปล่อยเพลงที่มีชื่อว่า What the Hell เวอร์ชัน Remix ที่มีการเรียกร้องให้ปล่อยโฟร์แบง โดยในเพลงนี้ถ้าฟังนะครับ จะพอจับใจความได้ว่าฟิกพูดถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น และเป็นการยืนยันว่าโฟร์แบงตอนนี้เขาถูกตำรวจญี่ปุ่นจับอยู่จริงๆ
บอกตำรวจญี่ปุ่นปล่อยน้องกูออกจากกรงเฮียอะไรวะเนี่ย ฟรีพระนคร ฟรีโฟแบง
ก็ยังคลุมเครือนะครับ ไม่ได้ชัดเจนอะไรมากว่าที่ถูกจับนะ ถูกจับเพราะเหตุใด แล้วเรื่องอะไรทำให้ โฟร์แบง ต้องถูกจับ หลังจาก FIIXD นะครับได้ปล่อยเพลง What the Hell เวอร์ชันรีมิกออกมา มันก็ยิ่งทำให้คนเนี่ยอยากรู้มากกว่าเดิม ว่าเฮ้ย จริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะ มีคอมเมนต์ให้เข้าไปถล่มนะครับ ถามถึงว่าเฮ้ย เรื่องราวของ โฟร์แบง เนี่ยออกมาพูดได้แล้ว ออกมาชี้แจงได้แล้ว อย่างเงียบอย่างนี้สิ ทำไมอ่ะ ทำไมไม่มีใครออกมาพูดอะไรทั้งนั้น และมันก็เป็นเวลาหนึ่งเดือนเขาให้แล้ว แต่ทำไมไม่มีใครออกมาพูด พอยิ่งไม่มีคนออกมาพูดนะครับ มันก็ยิ่งทำให้คนเนี่ยสับสน แล้วมีการปั่นข่าวออกมา และพอมีคนปั่นข่าว มันก็ทำลายภาพลักษณ์ของตัว โฟร์แบง เอง คือภาพลักษณ์ของ โฟร์แบง นะครับ เป็นแรปเปอร์ที่ทำเพลงแนว drill แนว trap พูดถึงความรุนแรง การใช้ของ มันก็ทำให้คนคิดว่าเฮ้ย หรือว่า โฟร์แบง จะโดนคดี เกี่ยวกับของที่มันผิดกฎหมายจริงๆ ปัญหาในตอนนี้มันไม่ใช่ว่า โฟร์แบง ถูกจับที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ปัญหามันคือ โฟร์แบง ถูกจับเรื่องอะไรต่างหาก คือคนไทยนะครับ สามารถไปที่ประเทศญี่ปุ่น ได้โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่า ในกรณีที่อยู่ไม่เกิน สิบห้า วัน แต่ถ้าจะอยู่นานมากกว่า สิบห้า วันนะครับ หรือว่าไปทำงานก็จำเป็นจะต้องขอวีซ่า กรณีของ โฟร์แบง ที่อาจจะไปร่วมแจมกับวันมิวแล้วก็ฟิก อาจจะต้องขอวีซ่าทำงาน หรือว่าทีมงานจะลืมขอวีซ่าให้โฟร์แบง แต่ถ้ามันเป็นปัญหาเรื่องวีซ่าอย่างมาก ตม.อาจจะปฏิเสธให้เข้าประเทศ และถูกส่งกลับไทย ตามด้วยแบ็คลิสต์ห้ามเข้าประเทศ คือผมพยายามมองโลกในแง่ดีนะครับ จะไม่ใส่ร้าย หรือว่าคาดเดาไปในทางที่มันอาจจะดูแย่หน่อย คือเราก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเราไปใส่ร้าย หรือกล่าวหาว่าเขาเนี่ยโดนจับเพราะเรื่องของผิดกฎหมาย มันก็อาจจะทำให้ภาพลักษณ์เนี่ยมันดูไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าเป็นปัญหาเรื่องวีซ่าก็ไม่น่าจะถูกจับนานขนาดนี้ แล้วสรุปมันเรื่องอะไรกัน ที่ทำให้โฟร์แบงไม่สามารถกลับไทยได้ ผมพยายามหาข่าวในประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่ก็ไม่มีการรายงานถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่กรณีของโฟร์แบงเท่านั้นที่เคยมีปัญหากับตำรวจหรือตม.ที่ประเทศญี่ปุ่น มันยังเคยมีกรณีของไฮโซสาว นักแสดงชื่อดังอย่างปารีสฮิลตันที่ถูกปฏิเสธเข้าญี่ปุ่น ในช่วงประมาณปี สองพันสิบ สาเหตุก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ปารีสฮิลตันถูกตำรวจที่ลาสเวกัสจับครับในคดีครอบครองของผิดกฎหมายทำให้เธอเนี่ยถูกปรับและต้องเข้าร่วมโปรแกรมบำบัด ตัวของปารีสฮิลตันเนี่ยสารภาพผิดในคดีนี้นะครับ แต่พอมาที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยกลับกลายเป็นว่าตม.ญี่ปุ่นห้ามไม่ให้เธอเข้าประเทศ เนื่องจากเธอเป็นคนที่มีประวัติอาชญากรรมและเกี่ยวกับยาเสพติด สุดท้ายมันทำให้ปารีสฮิลตันถูกสอบสวนอย่างหนักเป็นเวลาเกือบ หก ชั่วโมงนะครับ ก่อนจะถูกส่งตัวกลับที่อเมริกาในวันถัดมา แต่มันยังมีอีกหนึ่งคดีนะครับที่มันเกิดขึ้น และเรียกได้ว่ามันคือการนำสิ่งเสพติดเข้าประเทศ กรณีนี้คือกรณีของพอลแมคคาร์ธีสมาชิกสี่เต่าทองอย่าง The Beatles คือในช่วงนั้นนะครับปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนี่ยพอลแมคคาร์ธีถูกตำรวจญี่ปุ่นจับครับ เนื่องจากตรวจพบว่าตัวของพอลแมคคาร์ธีได้แอบเอาสมุนไพรน้ำหนักประมาณ สองร้อยสิบเก้า กรัม เข้าไปในกระเป๋าเดินทาง และเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่น เขาถูกตั้งข้อหานะครับลักลอบนำเข้ายาเสพติด คือคดีนี้มันเป็นคดีที่ร้ายแรงมาก การนำยาเสพติดเข้าประเทศอีกประเทศหนึ่ง ตัวของพอลแมคคาร์ธีถูกตำรวจควบคุมตัวเป็นเวลากว่า เก้า วัน ก่อนที่สุดท้ายจะถูกเนรเทศกลับที่อังกฤษหรือทัวร์คอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นนะครับ ต้องถูกยกเลิกทั้งหมด คือกรณีนี้นะครับมันถูกพูดถึงอย่างมาก โทษเนี่ยมันร้ายแรง ถ้าเป็นคนทั่วไปอาจจะติดคุกเป็นระยะเวลากว่า เจ็ด ปีเลยทีเดียว แต่ด้วยความโชคดีที่พอลแมคคาร์ธีคือเป็นศิลปินที่ดังมากๆ ไม่มีใครไม่รู้จักในขณะนั้น แน่นอนครับ มันมีการวิ่งเต้นเพื่อไม่ให้ศิลปินระดับนี้ติดคุก ผลก็คือตำรวจญี่ปุ่นเนี่ยโดนด่าครับในเรื่องสองมาตรฐาน ว่าเฮ้ยถ้าเป็นคนธรรมดานี่ก็น่าจะจับติดคุกไปแล้ว แต่พอเป็นคนดังกลับทำได้แค่ปล่อยตัว และคนดังคนสุดท้ายอย่างรัสเซลแบรนด์นักแสดงฮอลลีวูดและอดีตสามีของเคที่เพอร์รี่ถูกตำรวจห้ามเข้าประเทศญี่ปุ่นในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเอ็ด โดยปัญหาก็เกิดจากที่ตัวของเขาเองเคยมีคดีติดตัวเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีก่อนหน้านี้ครับ และเขายังเคยติดยาเสพติดและถูกตำรวจจับหลายครั้ง มันทำให้ตำรวจญี่ปุ่นปฏิเสธให้เขาเข้าประเทศ และต้องถูกส่งตัวกลับทันที คือต้องย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าเราจะไม่ได้ใส่ร้ายโฟแบงว่าเขาเนี่ยถูกจับเพราะของผิดกฎหมาย คือตอนนี้มันไม่มีใครรู้ สิ่งที่ทำได้ก็คือการคาดเดาว่ามันเกิดอะไรขึ้น และตัวอย่างที่ว่ามานะครับ มันก็คือตัวอย่างของคนที่มีชื่อเสียง ศิลปิน คนดังที่ถูกจับหรือถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าประเทศ หลังจากนี้เราต้องมาติดตามกันแล้วนะครับว่าเหตุการณ์และเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันจะจบลงแบบไหน จะมีการแถลงข่าวจากคนใกล้ตัวว่าสรุปแล้วโฟแบงกำลังเจอปัญหากับอะไรอยู่ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนดูจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Free Panacon! Free 4bang! Free Panacon! Free four bang!